ตัว VF 49 MPAM โอ้ชื่อเรียกยากจริงของ Sony เอาเป็นว่าเป็นฟิลเตอร์ Sony Zeiss แล้วกันครับ ก็คือ Sony บวกของ Carl Zeiss T-Star เคลือบด้วย Coating T-Star ของ Sony มันเป็นฟิลเตอร์ที่ อยากจะได้มานานแล้วล่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาคือไม่มีโอกาสได้ ใช้ฟิลเตอร์รุ่นนี้ แล้วก็เราก็มองว่าไปซื้อพวกฟิลเตอร์ยี่ห้ออื่นนี่ก็น่าจะได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอดีว่าช่วง ที่ผ่านมาคือไปซื้อเลนส์ตัวใหม่มาชึกๆตัวนี้ตัวนี้เราก็เลยไปซื้อที่ช็อปโซนี่แล้วได้ส่วนลด ประมาณ ลดไปประมาณ300 บาทนี่แหละครับ ก็เลยได้ฟิลเตอร์ตัวนี้มานะครับ นี่ก็หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถอดใส่เลยแล้วกัน ทีนี้พอเราใส่ฟิลเตอร์เข้ามาแล้วเนี่ย ความหนาเนี่ยก็ไม่ได้หนามากนะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนกับฟิลเตอร์บางๆตัวหนึ่งนะฮะถ้าเปรียบเทียบ กับฟิลเตอร์รุ่นอื่นนะครับ ก็จะมีความหนาที่ หนากว่าของตัว Sony นี้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้จะค่อนข้างบางกว่า จะบางพอๆกับฟิลเตอร์ยี่ห้อนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยก็ค่อนข้างใช้มานานแล้วล่ะ ก็ สภาพก็เป็นรอยถลอกละ แล้วก็ตอนหลังๆมาก็คืออยากจะให้ฟิลเตอร์แต่ละตัวมันอยู่กับเลนส์ตัวนั้นไปตลอดเลย โดยที่เราไม่ต้องมาคอยถอด ปกติคือผมจะเป็นคนไม่ค่อยใส่ฟิลเตอร์เท่าไหร่หรอก เพราะว่า ไม่ค่อยชอบเรื่องของ flare แต่ว่าด้วยความที่ เลนส์ตัวเนี้ยเราซื้อมาใหม่ แล้วเราก็รู้สึกว่า เลนส์ราคามันก็ไม่ได้ถูกๆเนาะ ก็หาฟิลเตอร์ดีๆให้มันสักตัวหนึ่งเลยดีกว่า จะได้protect ให้มันด้วย ทีนี้ในกล่องเขามีอะไรบ้าง ในนี้ก็จะมีเป็นคู่มือของเขาที่หรูหรามากก็คือจะเป็นกล่องนี้ คือไม่รู้อะไรพอเห็นคำว่า Zeiss แล้วมัน ตัดสินใจง่ายขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตลับใส่ฟิลเตอร์ ซึ่งก็เป็นลักษณะสีชาอย่างนี้นะครับ ดูดีนะ แกะไงวะเนี่ย แค่งัดออกอย่างนี้เลย งัดออกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ วางได้เลย นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ คือวางอย่างนี้ปั๊บฟิลเตอร์ก็จะอยู่อย่างนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้